เพราะเธอมีแค่คนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ที่ฉันหึงฉันหวงรู้ไหม ก็เพราะฉันรัก
จริงๆอ่ะอยากอยากอยากฟังเสียงกีตาร์เหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม
คุณแบงค์ถ้ามีกีตาร์มาคุณแบงค์เล่นได้ปะ
ยังไม่ได้ครับผมผมเพิ่งกลับมาเองครับผมผมเพิ่งฟื้นครับ
อ่าโอเคนะครับผมต้องใช้เวลาแล้วตอนนี้คือจะจะกินยาตามเวลาใช่ไหมครับไปหาหมอตามที่นัดใช่ไหม
ครับ
สัญญาไหม
ครับผมครับ
ดีเนาะ
ครับ
นะครับเคยคิดไหมว่าตัวเองจะมาอยู่ตรงเนี้ย
ครับ ก็คิดครับผมครับ
อืมโทษนะครับตอนตอนจำจำอะไรได้บ้างบ้างไหมครับตอนที่ตั้งแต่วันที่เจ็ดเนี่ยคุยอะไรกันจำอะไรได้ได้บ้างปะ
ผมจำได้นิดหน่อยครับผม
อืม
ครับ
อยากตอนนี้คืออยากได้อะไรมากที่สุด
ผมอยากได้กีตาร์ครับผมผมกีตาร์ผมพังครับผมทุบพังครับผม
อยากได้กีตาร์หนึ่งตัว
ครับผมครับตัวเดียวครับ
อันนี้อยากได้มากที่สุด
กีตาร์ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจัดกีตาร์ให้หนึ่งตัวกีตาร์โปร่งป่ะ
ครับผมครับ
คุณจะเอาไปซ้อมไปเล่นใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
โอเคเขามีเขามีไหมกีตาร์ไม่มีแล้วไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเขาทำพังเมื่อกี้เขาบอก
พังใช่ไหมฮะ
พังเขาทำพัง
โอเคเดี๋ยวจัดจัดกีตาร์ให้หนึ่งตัวอันนี้ผมให้นะ
เขาเพิ่งพูดเมื่อตอนที่ก่อนจะมานี่เองเขาบอกเขาอยากเล่นกีตาร์
จริงป่ะ อยากเล่นจริงใช่ไหมเดี๋ยวผมให้นะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมจัดให้หนึ่งตัวนะ
ครับ
แล้วคุณต้องเล่นจริงนะ
ครับ
แล้วเราพอเล่นได้แล้วคุณอัดคลิปมาส่งมาให้ผมนะ
ครับ
โอเคนะสัญญา
ครับ ครับผม
โอเคเยี่ยม
สัญญาครับครับผมครับ
งั้น สัญสัญญานี่สัญญาแบบนิ้วก้อยด้วยอ่ะ